สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ เก็บตะวันพี่น้อง ปะ พาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศเนาะ ดูวิว ดูวิวพี่น้องเบิ่ง ดูวิวนี่เลยครับ อันนี้ผาเก็บตะวันวังน้ำเขียว นครราชสีมาครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนเคยมาบ้าง คอมเมนต์ ได้นะครับผม นี่ครับ โอ้โห ปะโถ พี่น้อง นี่นะพี่น้องนะ ป้า ป้า พี่น้องเบิง อื้อหือ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โห นี่พี่น้อง บรรยากาศขึ้นตรงนี้เนี่ย ลึกมากนะครับ ลึกเป็นกิโลเลยนะ ดู ดู อื้อหือ สวยมากพี่น้อง สวยมาก สุดยอดเลยครับผม อันนี้เขาจะมีบริการ กางเต็นท์ด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ได้นะครับ สามารถกางเต็นท์นอนได้ นะพี่น้องนะ เป็นลานกางเต็นท์ครับ แล้วก็ระวังเสือครับ โอ้โห ทำไมมันสวยพิลึกจังเลย
Amazing ไหมล่ะ
ป๊า
ฝุ่นเป็นไร
ถ้ามีหมอกมีอย่างหนึ่งคือสิงามกว่านี้เนาะ
ตอนเช้าอะมี เขาใจคนกลางเต็นท์ตรงนี้นอนตรงนี้กันอะ มันถึงช่วงนี้
ขึ้นมาส่ำนี้ก็ย้านแล้ว จะให้นั่งเครื่องบินบ่กล้าดอก
หือ เอาไป
พาพี่น้องเบิ่ง อย่าพิงแฮงนี่ล่ะ ตกลงไปนี่ลึกแท้เด้
เจ้านั่นแหละไม่ทิ้ง เสียงเหรอ
บรรยากาศ
ต้องมาช่วงพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า
ใช่ ไม่นั้นเขาจะเรียกผาเก็บตะวันเหรอ นั่นไง แล้วมันจะลงมาตรงนี้เนาะพี่น้อง พระอาทิตย์นะ เนี่ย
ตอนนี้อยู่ทางไหนอ่ะ
ต้องไม่ต้องไปยืนฝั่งนี้ไม่อาย ไปทางนี้
มันมันย้อนแสง
แน่มายืนฝั่งนี้เออนู่นไปเถอะหันหน้ามาทางนี้
พี่
นี่ไงเขากางเต็นท์กัน
นี่นี่พี่นี่โอ้ยนี่นี่นี่
นี่แหละ
เนี่ยเนี่ยมานี่ก็ได้นี่
แต่ก่อนเขามีหนังกระติกให้ยิงนะเนี่ย เนี่ย
น่าจะ
เหมือนเหมือนปลูกต้นไม้อ่ะ ดู สวยมาก
คือนี่เดี๋ยวบอกว่าลองพูดกันเลย
สุดท้ายน้ำมันนั่น
หืม
ย่ำมันกับว่าคือว่ามีรูปคู่แบบสิบ้าดิ
เนาะ <coughs> สวยมากพี่น้อง อันนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์เขารอรอดูพระอาทิตย์ตกพี่น้อง
บอกว่าที่ไม่สั้นบอกบอกว่า
โอ้ยเนาะ
เนาะ มีคนมากางเต็นท์มุมนู้นเนาะ รอดูพระอาทิตย์ตก ด้วยพี่น้อง
วันยามอมันเป็นต้นสวยๆแบบนั้น
สูงมาก วิว สวย
เจียมนี่ก็ได้
ดูพี่น้อง เอาให้ดูเนาะ โอ้โห มุมนี้ มุมนี้จะใกล้หน้าผามากเลย ลึกมากนะครับทุกคน คือผมบอกว่า เทียบกับ ผายายเที่ยงก็พอๆกันนะนะ แต่ผายายเที่ยงก็จะสวยแบบถ้ามองลงไปจะเห็นถนน แต่อันนี้จะเป็นแบบ วิวแบบประมาณ มองลงไปจะเป็นสวน
ลูกเผลอน่ารักนะ น่ารักก็แบบ
ดูลม ลมดีมาก ถ้ากางเต็นท์แนวนี้นี่ แต่ผมว่าโอ้โห กลางคืนน่าจะหนาวน่าดู ดูพี่น้อง เนาะ มีให้ยิงหนังกระติกเลย ยิงเหมือนปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้ลอยฟ้า ยิงไปตกตรงไหนก็ได้ กลุ่มนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์
ค่ะ
สวยมากพี่น้อง อันนี้คันรถ รถ รถ รถยนต์สามสิบบาท ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท ถือว่าไม่แพงนะพี่น้องนะ อันนี้จะเป็นมะกอก พี่น้อง เนี่ยมะกอก มะกอกที่ไปใส่ตำ ตำหมักฮงเนาะ ตำหมักฮงใส่ตำกุ้งพี่น้อง เนี่ยเต็มเลย เก็บได้ไหมเนาะ เนี่ย
หอมบ่ดมบ่
เนี่ยพี่น้องเนี่ย ไม่รู้ว่ามัน เขาน่าจะเก็บได้ เนี่ย เก็บได้อยู่มั้ง
หอมไหมเนาะ
อุ้ยหลายช่ำ เนี่ย
รู้ว่าเป็นของอุทยานสติ
ก็นั่นแหละ
ขอหาลักทรัพย์สินหลวงเจ้า
ไม่ก็เอาแค่ ดูบรรยากาศ
คนละข้างกันคนละข้าง
บรรยากาศโดยรอบ เอา
เอาผู้หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ตัว
เราแย่งข่างเขา
เอา หนึ่งสอง
ไปเดี๋ยว ไปเบิ่งบรรยากาศอีกมุมก่อน ลมเย็นมาก บริเวณนี้ห้ามกางเต็นท์ ไปดูอีกมุมพี่น้อง ต่อจากฝั่งนู้นเป็นลานกางเต็นท์
ป้าปลอดภัยไหมเนี่ย
อืม